คน มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งภูเนาะ หากะมาแต่ทางไร่ ก็เลยแม่เพิ่นพาครูบามาเบิ่งภู อันนี้คือครูบากำลังเก็บภาพบรรยากาศเนาะ บรรยากาศก็สิมืดหน่อยหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ก็ตอนแลงแล้ว อันนั้นคือยังมาแต่ทางไร่ยังดุอยู่ ก็เลยทางอยู่หั้น บรรยากาศดีอยู่นี่ อากาศเย็น มันมืดเนาะ กล้องก็เลยบ่แจ้งปานใด บ่มี บ่มีไม้จับกล้อง <laughs> ก็เลยต้องลำบากหน่อยหนึ่ง อากาศเย็นเย็นอยู่นี่ มากินข้าวป่าแถวนี้คือสิคักเนาะ อยู่นี่มีมุมถ่ายรูปหลายอยู่นี่ แต่บ่บ่ได้ถ่ายดอก ค่ำแล้ว ฟ้าวเมือ มืด มันมืดเพราะว่าอยู่เทิงภูมันก็สิมืดกว่าอยู่ลุ่มภู บรรยากาศอยู่เทิงภูก็สิประมาณนี้ แต่ก็เมื่อย เมื่อยขึ้นภู อันนี้ก็คือขอนเห็ด ช่วงฤดูฝนอยู่นี่เห็ดจะออกเนาะ จะออกเป็นเห็ด เห็ดบด เขาเอิ้นว่าเห็ดอัน เห็ดบดคันคาก แต่บ่แม่นเห็ดบดธรรมดาเป็นเห็ดบดที่มันมีขน บรรยากาศ เย็นแฮงบรรยากาศ อันนี้ก็คือ ใบอันนี้ เขาเอิ้นว่า อีแม่ใบอันนี้เขาเอิ้นใบหยังแล้วก็ อันนี้นะ ใบเบือก เขาไปเฮ็ดหยัง เขาไปย้อมผ้าเนาะ สมัย สมัยอันตะกี้ สมัยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพู้นแหละ เพิ่นเอาไปย้อมเสื้อที่ว่าเฮ็ดเสื้อดำหม้อเพิ่นก็เอาไปย้อม ย้อมเฮ็ดเป็นสีดำ เพราะตะกี้แบบบ่ทันสมัยคือตอนนี้ก็สิหาสีธรรมชาติมาย้อม ย้อมผมก็ได้ ผมดำแต่บ่รู้ติดโทนบ่บ่เคยลองคือเดียว มาทางนี้สามารถมาได้แต่ตอนยามแล้ง ฤดูแล้ง ถ้าเป็นฤดูฝนมาบ่ได้ ทาก ทากหลายอยู่นี่ เพิ่นมา ตอนนี้เราใกล้สิฮอดป่าไม้เหี้ยแล้ว ก็สิมีไม้เหี้ยหลายๆ อันนี้เป็นไม้เหี้ยของเขาเจ้าเนาะ ของเรายังบ่ฮอด ฤดูนี้สิบ่มีหน่อไม้ ฤดูนี้มี ฤดูนี้บ่มี ถ้าฤดูฝน คือหน่อไม้หลายหลาย
ไม่เหี้ยจะเฮาและเหี้ยก็จะ ลงมาถักของเฮาเหี้ยปันดีโอ้ยมันจะไพ่มันมุ่งนะมาดิเรื่อยแบ่งศึกษาไม่สู้ใจนี่มันมาถักไม่เหี้ยได้มีอยู่ส่งไม่เหี้ยเฮา
ไม้เหี้ยเราอยู่ไส อันนี้บ่
ก็พาอยู่แม่ของเฮาสั่งเจ้า
เฮ็ดได้ครับ
มาเฮียหลายหลายแต่ตอนเฮ็ดผาเฮือน ไปซื้อเอา บ่สานเองแล้ว
หน่อไม้เขาเอาหน่อไม้หน่อไม้
ภาคข้างที่หัวเขาบอกลาตรงนี้ผ้านี้ลงไปแล้วของเฮาเม็ดลงไปใช้นะโคนนะมันเห็นดอกวักวักลุ่มนะของเรา
ตอนนี้ ตอนนี้แม่กำลังแนะนำป่ากอไม้ของตัวเองอยู่ไสว่าลูกเพราะว่าลูกลาวบ่ฮู้จักคนเลย ทุกๆเทื่อที่แม่มา แม่บอกทุกเทื่อลูกก็ลืมทุกเทื่อ
คน เหี้ยคนเหี้ยเขาเผาอยู่ดีๆข้างหินนี่ก็แม่นได้อยู่อันนี้ข้างหินไปนั่นเลยค่ะของพ่อเฒ่าอืมข้างงามหินนี่แม่นไปเพ่งเขาก็มีไปเพ่งเขาก็เข้ามาไปเพิ่มผัก